เผยแรงจูงใจมือปืนลอบสังหารอาเบะชินโซ ยามางามิเทสึยะ อดีตกองกำลังป้องกันทางทะเลของคนญี่ปุ่นผู้ต้องสงสัย อายุ สี่สิบเอ็ด ปี เปิดเผยต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าการก่อเหตุครั้งนี้ไม่ได้มีแรงจูงใจทางการเมือง แต่เป็นการที่เกี่ยวข้องกับลัทธิทางศาสนาที่แม่ของเขาบริจาคเงินจนล้มละลาย เขาจึงวางแผนโจมตีผู้นำของกลุ่มศาสนาลัทธิใหญ่ๆของญี่ปุ่น อันได้แก่เซโจโนะอิเอะ นิฮงเซเนงเคียวกิไค ชินโตเซจิเรนเม โซคากะไค นิฮงไคกิโนะโคเซอิน ซึ่งเป็นเรื่องอำนาจมืดในญี่ปุ่น ซึ่งได้ยินมาว่าอาเบะชินโซมีส่วนเกี่ยวข้องสามารถรวบรวมคนกลุ่มเหล่านี้ได้ ทำให้เทสึยะ ยามางามิ ต้องการที่จะโจมตีกลุ่มที่มีความเกี่ยวข้องกับลัทธิศาสนานี้ ถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้สามารถลองสอบถามคนญี่ปุ่นดูได้ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะยอมเล่าไหมนะคะ ก็เอามาฝากแต่เพียงเท่านี้ค่ะ